เบิ่งเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่ครับ เงินบ่ได้เล่นหวย เอาหยอดออมสินไว้ ออมสินไว้นะครับ นี่ครับ หยอดออมสินไว้ ออมสินไว้ เบิ่งเอาพี่น้อง สิโละให้เบิ่งว่ามันสิได้หลายส่ำใดออมสิน นี่ครับ พี่น้อง เบิ่งปื๊ด จกมานะครับ มีแต่เงินนะครับ สินับเบิ่งมันสิได้ส่ำใด แกะออกมาเบิ่งนะครับ พี่น้อง สินับเบิ่งว่าสิได้หลายปานใด บ่เล่นหวยมา เล่นอยู่ แต่เล่นเท่าใดหยอดเท่านั้นนะครับ เล่นเท่าใดหยอดเท่านั้น เบิ่งไว้นะครับ พี่น้อง หยอดมันเบิ่ง เล่นหวยกับการหยอดออมสินอันใดสิได้หลายกว่ากันนะครับ พี่น้อง นี่ครับ หยอดเบิ่งก่อนปุ๊บ หยอดไว้นะครับ เล่นเท่าใดหยอดเท่านั้นเลย เล่น 5,000 ก็หยอด 5,000 เล่น 500 ก็หยอด 500 นะครับ เบิ่งไว้นะครับ ครึ่งปีมันสิได้หลายส่ำใดเงิน หยอดเบิ่งว่ามันสิได้หลายส่ำใด โอ้ย แบงค์พันมีนะพี่น้อง แบงค์พันก็มีครับ แบงค์พันก็หลายอยู่เด้ เบิ่งไว้พี่น้อง มันสิได้หลายส่ำใด เอิด พี่น้องเอ้ย สะสมเงินเล่นหวยกับอันเฮาหยอดออมสินไว้ หยอดออมสินได้หลายกว่า เบิ่งเอาพี่น้อง สาเอา สาเอา ยกออกมา ปาด ฉลาดขนาดเลยเรา นั่นครับ หยอดออมสินได้หลายกว่าซื้อหวยอีกต่างหาก คือฉลาดแท้วะ ผู้ข้านี่แหม โอ้ เบิ่งเอานี่ครับ หยอดออมสินไว้ ออมสินไว้ เล่นหวยบ่เห็นได้จักเทื่อ ปีหนึ่งบ่ได้ไปหน้ามาหลังเลย นี่ครับ หยอดออมสินยังได้เป็นกองนี่พี่น้อง นี่หยอดกองเลยนะ กระปุกนี่ไงเก็บเต็มเนี่ยพี่น้อง เออ ฉลาดขนาดเลยผู้ข้าไหม ปาด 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 เป็นมัด เป็นมัดนี่ เนี่ย อย่ากะหำเฮ็ดเด้อพี่น้อง ซื้อหวยบ่ได้เงิน หยอดออมสินได้เงิน ได้เงินว่าซั่น นี่ เปิด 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 อยากรู้ว่ามันสิได้หลายส่ำใดพี่น้อง เบิด หยอดออมสิน หยอดออมสิน ได้หลายกว่าซื้อหวย งวดละ 400 500 งวดละ 1,000 ซื้อไว้ ซื้อไว้ หยอดไว้ หยอดไว้ ตั้งสติ สุดท้าย ปาด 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 ปาด